มีเอ้ย
อ้าวได้ยูทูบบอกกูลืมเบิ่งนะ สบายดี
สบายดีเด้อสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะ เรียบร้อยแล้ว คักปานยัง
มาแม่ล่ะ
บ่ว่าแจวนี่สิบ่พอ
เออลูกนะอัน พ่อเนี่ยเอากู
ดูกระติดโปเกมอน
จะเบิ่งเอิกเบิ่นแซงแซงจำบักซี่
<laughs> บ่ทันเฟ้อพ่อเจ้าเก็บมาองุ่นบ่นี่ยาหน่อย
เออมาองุ่น
มาองุ่น อ้าสบายดีอันพี่น้องเฮ็ดนี่ติ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดได้ไดนกดีๆงามๆแม่นติ
สบายดีพี่น้อง
โอ๊ย เดี๋ยวคือสิมาเอาหมากสุกแท้เฮ้ย นี่พ่วงตัวนี้นี่ค่ะ นี่นะเฮ้ยพ่วงตัวนี้
เอาตัด
สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้
สบายดีนะ
<laughs> วันนี้เฮากลับมาอยู่
คลิปน้องรัก
กับของรัฐใน Khamseng อีกคือเก่าพี่น้อง
เอาตัดแล้ว
พากันเตรียมตัวสิออกเดินทางพี่น้อง
ต่ำ
ดึงทรงเด่นเด่น เออตั้น ดึงทรงน้ำตั้น ให้เฮ็ดอ้ายเนี่ยนั่นติล่ะ สิพากันออกเดินทางแล้วพี่น้อง
คนที่ออกน้ำหน้ากับบ่าวเด้อคนที่ออกกับบ่าวเด้อ
สิมาต่อย เดี๋ยวพวกเขาสิไปไสซะ
ไปปักเซ่
สิสิไปไส
ไปไปเอา
ว้า
ว้าไม่เคยไป
นั่นน่ะก็ดื้อพูดปวดตอนเห็นบ่
สลัด
เออ แสบ
อุ้ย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 
เอาใส่ ถุง
สิไปกินกันหยัง
ไปกินเหมียงมัน สิมาเอาไว้ไปกิน
ไปเอาคนกัน
สมกับ
สบายดีเด้อพี่น้องกราบทักทายสบายดีบ่สบายพี่น้องเป็นเป็นหวัด
จ้าหน่อย
เออเออเออ
เป็น
มันจะได้บนเสือมันจะรอแหละ
ว่าสิเมื่อหลายมื้อแหละแม่เฒ่าแม่ก็บ่สบายมื้อวานนี้ก็พาเลาไปปากเซ
ออกออกมันตัดปกเลยหรือปะ
พาเลาไปปากเซเมื่อวานนี้ไปกวดเนาะเหมารถไป เบิดรวมๆแล้วเบิดสามล้าน สามล้านกว่าพี่น้อง
ห้าพัน ห้าพันกว่าบาท
ก็ทั้งเอื้อยทั้งน้องนั่นแหละช่วยกันออกผู้ละเล็กผู้น้อยเนาะ
ท่านต่อยวันที่สามเนี่ยหน่อย ต่อยวันที่สามอีนอนอีนอน
แต่อันนี้ก็เลาก็ยังยังป่วยยังบ่สบายคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเฒ่าแม่ก็
พันหนึ่งกว่าบาท
อะไร
แต่ว่าเราก็ จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเงินคำก็หายากเนาะหาบ่มีหายาก ก็ต้องจำเป็นต้องเดินทาง อยู่เรือนก็ให้หลานกับอ้ายอยู่กับแม่
อ้าวพันหนึ่ง
ได้พันหนึ่ง
เอ้าก็เว้ากันว่าพันหนึ่งเนาะ เออ <laughs> เอาแหวงกับน้องคนละสามพัน
ขอบใจเด้อ
ให้หน่อยสองพัน
เออตัวได้ลายเนี่ย เอาตัวนี้ละกัน
<laughs> มันโหอีก
แบ่งกันแบ่งกันซื้อกินกับเอื้อย
บอ นะ
เจ้าได้หรือเปล่าได้สองพัน
บอกไว้ลูก
ให้ก็ให้เอื้อยอีก
บอก
แบ่งให้มันเท่ากัน ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิออกเดินทางเนาะน้องดัดก็ซื้อ
เบิ่งสิไปแตกกันไง บ่ดอกไปแตกกันไง
หอยหอมหรือว่าหอยปากแดงเนาะอยู่บ้านเขาจะเอิ้นหอยปากแดง เมื่อสองโล
โอ้ยไปแตกเอง
เมื่อค้างไว้มื้ออื่นบ่ได้จะสิได้กิน
อ๋อ แตกก็แตกเอานี่ เย้
ไป
เอาไปก่อนไปละคนไปแตกของเอามาให้เจ้าอีกสองพัน
ตาย
เอาแม่นเลย
เอาไปอีกนะแม่ แน่หน่อย
มันสีถือกั้นหันมันแลมได้หันยาเอาลงเอาลง
มันแรมได้ค่ะ ไปไปไปมือเฮือนมือเฮือน
เอาลงป้าป้าป้า
นึกว่าเราเก็บไหมมาดินผู้สาด
ขึ้นให้เหียจะเอาเลย
วันนี้น้องได้ก็สิได้ขับรถพี่น้อง ว่าบ่าว Khamseng เพิ่น
บ่สบายแฮงพี่น้อง
รวย
เป็นหวัด เป็นภูมิแพ้ เป็นแต่มื้อวานนี้แหละแหละ กินยากันภูมิแพ้กินยา
แดดนี่รถนะ
บ่เอาตัวนั้น
คอยขับรถตัวนี้มันเบี้ยว
มัน บ่
บ่
ข้อยหัวข้อย
จะสิขับบ่
หัวข้อยมันใหญ่
จะซื้อเอ็ดหยังสัตว์ตัวนี้
ข้อยซื้อให้เจ้า
บ่ซื้อให้เจ้าเนี่ยอย่าซื้อแต่เจ้าเฮียดสอนผู้สาวพุ่น
บ่มันใหญ่ข้อยใส่บ่ได้
อ้าว บ่ตัวนี้มันลายตา
โอ้ยว่า
มันลายตาข่อยมันวุบทางกลางนี่
บ่
มาแล้วจะจะเรียน
อืม
บ่เอาแล้วก็ว่าไว้
เออเอาบ่เอาก็บ่เอา
เป็นเรื่องผู้เดียว บ่ต้องมา
เมื่อโลดซะเนาะ
เออ อยู่นี่แหละบ่ต้องเมื่อ สิเมื่อผู้เดียวค่ะ
วัดก็พอวัดเนาะจนมื่นตาบ่ขึ้น แสบเบิดจมูกแสบเบิดดัง
อ่ะ แต่บ่ทันใส่
ไฟมันก็จะบ่มีไฟดอกเอาไฟมาใส่ เบิ่งแม่ใหญ่เด้อยายหน่อยเด้อ น้อยก็อาจารย์เด้อ ยินบ่ อย่าไปลินลาย
สี่ห้าจัน
ฮะ เฮาเว้าอันยังแนมหาแต่แนวกิน
ไปอยู่ดีไม่แห้งเบิ่งปั้นเบิ่ง พ่อเห็ดพ่อไปก็ไป
มาจันมากินเด้อ มาจัน
หาเงินได้เงินหาทองได้ทอง
จันมันกินเลย
มีแต่ผู้อยากให้อยากปั้นลูกเอ้ย
จัน
บ่ได้ไปตามทุกข์ตามยาก
นี่ย่าน้อย เจ้ากินแล้วจะลุ่นโศกนี่ ได้ทั้งรถจักรได้ทั้งเงินนี่ เห็นป่ะ
เงินยัง
นี่รุ่นโศกเอาในผ้าหนามนี่
สอง
ห่านเก็บใส่กระสอบมันไว้เด้อ เดี๋ยวเบามาจากสิหลุนเอา อย่ามาได้รถวิโก้นะมู
บัดนี้เราจะได้ขี่หาพญาอินทร์ขี่ใจ เออนี่นี่
ครับ ได้มีแต่ผู้ผสมส่วนประกอบพี่น้องเอ้ย น้องรัดครับไปครับมาก็สิละ โอ้ย มา ไป เดินทางต่อพี่น้อง ไปค่ะ น้องรัดครับไปครับมาสิรับล่มมันทางด้าพี่น้องเอ้ย
จะจังโมงเลย
จังหวะเด้อ น่าจะมาบ้านบ่ายสองโมงกว่า บ่ายสามโมงนี่แหละ เบิ่งโมงกันพี่น้อง เออสามโมงสิบนาทีเด้นี่ ทำบ่ายสามโมงเลยพี่น้อง โอ้เฮงหอนแหงโจรบอกอยู่ละเนาะ เห็นอีหยัง หอนแหง
กำลังออกจากหน้าปงเนาะสิเข้า อ่าเขต
ออกจากเมือง
เมืองสนามสมบูรณ์เนาะ ออกจากเมืองโค้งเนาะเข้าเขตเมืองสนามสมบูรณ์เนาะ
ไก่จะหอนบานาดานะพี่น้องจะนัดไผเมื่อน้ำแน่นี่
แบบ ผู้บ่าวต่างล่าง
ฮะ นัดว่าทางกลางเมื่อน้ำ โอเคพี่น้องขออนุญาตขี่รถขี่ลากพี่น้องอาจจะเสียงดังเนาะ
ป้าโทษพี่น้องเอ้ย มาฮอดก็เมื่อยแห้ง จนลืมถ่ายคลิปต่อ <laughs> คลิปเดินทางมาแต่บ้านพี่น้อง
จะเลิกไปได้
อืม มาฮอดก็จนลืมพี่น้องมาลืมความว่าเมื่อย บ่ได้เมื่อยนำขับรถบ่ได้เมื่อยนำเดินทางหรอกเมื่อยนำเป็นหวัด
เรียนไม่เปื่อยนะ
อืม แล้วมันระเบิดซะตัวน่ะมีแต่อย่างบ่
นี่กี่อย่าง
อืม
พอแล้ว
นี่นะนี่ก็ ยาก
แม่แม่มันถึกน้ำ
เปียกแล้ว มันเปียกแล้ว
ก็เดินทางมาฮอดค่ำเติบพี่น้องสี่โมงห้าโมงเนาะสี่โมงไปก็
อืมกินแรงนะ
มาแล้วก็เพื่อรับไปเนาะ เพราะว่าเมื่อยพี่น้องเป็นหวัดเขาแซงต้องพักผ่อน สุขภาพบ่บ่บ่ค่อยดีปานใดช่วงนี้พี่น้อง
ง่ายมัน
ก็ มื้อนี้บ่าวโยเพิ่น
มื้อข้าวไปลุยป่าใช่ไหมกับสุขภาพก็ดี
บ่าวโยเพิ่นเลี้ยงพี่น้องฉลอง
จะลอง
ฉลองเนาะ
จะลองยังไง
ฉลองเพิ่นได้แชมป์เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ได้แซ่ บอกซะยังไง
เอาอีหลีแหล้วก็เจ้าได้ที่หนึ่งเนาะ บ่าวโยเพิ่น ไปประกวดพี่น้องคือนะประกวดแบบว่า เสียงสดเนาะ
อืมประกอบห้องเพลง
ประกวดเสียงสดฮ้องเพลงพี่น้องเสียงสดก็
เอาให้เจ้ากิน
อืมยะ
ให้เจ้าด้วยนี่เอาไว้
<laughs> เจ้าน่ะเขากินเบิดผู้เดียวในหันก็ ออกอันนั้นเลยไพ่ออกดังเลยเลย
ตาเป็นเซงเนาะ
อืม
เอาเออเรื่องสิไปเบิ่ง
บ่าวโยเพิ่นไปประกวดอ่าแข่งขันร้องเพลงกับอัน นักร้องหลายๆคนว่าซั่นซะ
ที่ก็
ใน TikTok เนาะ
ในติ๊กต็อกในติ๊กต็อก
ก็เพิ่นได้เข้า
ที่หนึ่ง
ซิ่งมาจนจนได้ที่หนึ่งอะไรพี่น้องเนาะเพิ่นฮ้องซิ่งซิ่งซิ่งกันมาเนาะ
เก่งเนาะเนาะ
คนฮ้องเพลงก็หลายคนนั่นแหละแต่ว่าเพิ่น จนมาหอบรอบสุดท้ายนะเพิ่นก็ในที่สุดเพิ่นก็ครองแชมป์พี่น้อง ได้เป็นแชมป์สามสมัยเนาะ
อ่าสมัยเดียว
สมัยเดียวอ่ะ
เออ
เออกำลังสมัยเดียวเนาะกำลังอัน
กำลังแข่ง
กำลังเปิดอันนั้นเนาะ
กำลังแข่งเธอเดียวซ้ำ
โอ้กำลังมีรายการเนาะ
อืม
เดี๋ยวต่อไปก็อาจ อ่าอาจจะได้ครองแชมป์ที่สองที่สามไปเรื่อยๆแหละ
อืม
บ่าวโยเพิ่นเสียงดีพี่น้องอันนี้สุดยอดเลยยกยกให้เพิ่นเลยเนาะ ก็พากันไปซื้อองค์ยานแหละพี่น้องกับบ่าวโยเนาะไปซื้อมา
พวกสายที่เราจะ
ซี้นแสนห้าพี่น้องซี้นเป็นพวกซี้นอันนี้แหละเป็นเนื้อปนๆกันกับกับเครื่องในมันนำเนาะพวกตับพวกอัน
อืม
อ่าสามสิบกีบมันกระแทหน้ามันเนาะ ก็ปนๆกันพี่น้อง
ก็สิไหวนี่เด้อปีสี่เขา
อืม เออป้าหัน
ก็ซี้นแสนห้าแล้วก็ซี่โครงมันห้าสิบพันพี่น้องนี่บ่ซี่โครง
แมน
โอ้สามอันเนาะ
ดีสิโครงนะ
เดี๋ยวบ่อยู่เอาใส่
ซี่โครงสามอัน
ฉีนก่อนบ่
ปีเขียนมันก่อนซะเนาะ
เอาซี้นก่อนก็ได้ซะ ซี้นมันแป๊บเดียวแล้วมัน
เขียนมัน
เอาซ้ำแบบหดๆ
มันบ่ได้
อืม
ทุกแห้งเลยคนทุก
เอาก็มาซอย
พอ
แห้ง
กิน
นะ
มันห่อนเลย
อย่าปีนซะสั
เปิดจ้ะ
กำลังจับใส่พ่อเลย
เอาสำนั้นสำนั้นก็ก็ได้มันสิเต็มมัน
เอ้ยใส่เลยมันไปยังนี่นะอันนี้
แต่ยูมันหนีบได้เด้
ใส่เลย
มันเต้าเตี้ยมันบ่มันบ่กว้าง
นี่
แต่ยู
อย่าเที่ยงนะ
ที่ฮัก ซอยจุให้กินแน่
เฮ็ดเองติ
มือก็มีเนาะ
บ่ได้ดอกคอย่
นี
คอยบ่ให้ไผ
บ่าวนนท์เพิ่นเป็นเอ่อแผนกปิ้งพี่น้องเนาะ
เฮ็ดให้กินบ่ได้
อยู่แผนกปิ้งพี่น้องบ่าวนนท์
เฮ็ดเองนี่แหละ
ส่วนบ่าวโยเพิ่นเป็นแผนกแบบ คั่วเนาะ ซอยพวกอันจุน้ำแล้วก็ เอาแจ่วไผเฮ็ดนี่
คอย
เฮ็ดติ
เออเห็นบ่นี่
สิอันนี้นี่สิซีมเบิ่งนี่
โอ้ซิมเหรอ
เออ
เออใจเย็นๆขอทาง
ส่วนน้องรัฐเป็นอ่าเมอ่าอิหยังเขินเนาะ
แผนกไม่ครัวเด้อแผนกไม่ครัว
ล้างล้างจาน
แผนกแผนกล้างจาน
แผนกล้างจานเนาะ
แผนกเนี่ย
แผนกเมียนมัด
เป็นคน
เราเฮ็ดแล้วเราก็กิน
เพราะว่าก่อนสิมื้ออ่านถ้วยบวงในห้องก็หลายเติบที่ว่ายังบ่ทันได้ล้างเนาะ
ลืมละเนาะ
แม่น
ล้างปลาเราตัวน้อยเราล้างแล้วเราก็มานอนตลาดเราบ่กิน
ก็มา มา แม่นเนาะ เออ น้องรัฐเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดแต่ว่าปิ้งน่าจะได้กินอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่กินซอยจุเพิ่นบ่กิน
แม่น
เอาไปกินเมื่อไหร่เจ็บท้องเลยค่ะ
แน่นอน
ขอว่ามันสิได้กินแต่แบบตัวดิบนะ
เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยอันน่ะ
แม่นท้องบ่ค่อยดี
ส่วนหลายเฮาปิ้งแหละเพราะว่าเฮา
มันเดือตอนช่วงตอน
เดี๋ยวนี้เฮาก็บ่ค่อย
เฮาก็บ่ค่อยกินปานใดเนาะ
กินดิบก็บ่เคย
ด้นๆเทื่อก็แต่ว่ากินก็กินน้อยเดียว
กินเพราะแต่ กินห้อยมันเศร้าอยากซื่อๆ
นี่ดิ สี่ห้าคนกินก็ส่ำนี้แหละพอได้แบบอันนั้น
แต่คนละ คำสองคำพอแล้วเดี๋ยว
เห็นเอฟ ซี หลายๆคนก็เว้าอยู่ว่าอย่ากินหลายเนาะพวกนี้มันบ่ดี
อย่ากินดิบหลาย
เฮาก็
เฮากินเพราะแต่มันเศร้าอยาก
เออเป็นพิธีซื่อๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยุ่ยยุ่ง
มาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเฮามาทำการอัน
เอา
ย่างเนาะแล้วก็บ่าวโยเพิ่นสิเฮ็ดแจ่วเดี๋ยวจังมาพบพ้อกันใหม่พี่น้อง ตอนกิน
โอ้ข่าวก็ไปกินผู้เดียว
ลาเจ็บอยู่
จกเอา
บ่ได้ข่าว
เอามาอีกแล้วมา มีเอ้ย
อ้าวได้ ยูทูบ บอกกูลืมเบิ่งนะ สบายดี
สบายดีเด้อสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะ
นั่งลงนี่ที่ไหน
เรียบร้อยแล้ว คักปานยังเนาะ
มาแม่ล่ะ
บ่ว่าแจวนี่สิบ่พอ
เออลูกนะอัน พ่อเนี่ยเอากู
ดูกระติดโปเกมอน
ชอบโปเกมอน
จะเบิ่งเอิกเบิ่นแซงแซงจำบักซี่เลยเด้อ
ตอนนะเขาลินโปเกมอนเขาลินอะไรวะเขายางฮาน่ะ
เออเกม
มันมันสีเด้งขึ้นเด้กันแบบมันไก่
อยู่ไทยปะ
เล่าแหละ
ลาบก็มีลาบก็มี
น่ามีบ่ครับ
บ่เคยลิ้นข่อย
เจ้าบ่ทันได้ว่างที่ในลาวเออ
เห็นแต่เขาลิ้น
นุ่มกัน
ไปหาเลาะยางเก็บอัน โปเกมอน มันขึ้นตามจุด
สมัยนั้นใส่โนเกีย เกี่ยวเดินมา
เบิ่งแต่เขาลินกู
มันดินกดปุ่มอยู่
เขาว่าโปเกมอนโปเกมอนไปเก็บอีหยังว่าบ้าบ่พวกนี้กว่า
เกมเนี่ย
มันสิเด้งขึ้นเด้อในโทรศัพท์
กินกับพอดีนุ่ม
ว่าจุดใดมันอยู่ในหันมันจะเห็นบ่
เงินโทรศัพท์แล้วอยู่
ย่างหาบ้าว่ะ
เห็นบ่ออกข่าวที่ว่ารถชนรถอันนั้น
เออรถชนรถยัง
ข้าจะเบิ่ง
มาแต่เบิ่ง
ตกตึกได้ก็มี
ยางเอาทางมาแต่เบิ่ง
ตกตึกตายก็มี
ข้าจะเบิ่งในโทรศัพท์เด้
เบิ่งแต่โทรศัพท์ได้ค้างยางไปเด้อ
สมควรตายแหละ ตายยามัน
ฮะบอก
เฮ้ย
เป็นนุ่งเสื้อ <coughs> ปกปิดร่างกายผมที่
มาไหม
โอ้ จะแซ่บแต่ดิ
อ่ะก็ยังเปิดของก่อน
ใส่ไหมข้าวเดียว ไว้โทษเอา
อย่าหายลูกพี่
กินข้าวพุ่น
บอกถูกกินกัน
อย่าผิดกันนะ
นั่ง บุกินข้าวกินหนังเนาะ
เออยิกเนี่ยได้ได้ข้างหลัง
มื้อนี้กินอิ่มน้ำอุ่นพี่น้อง
ใช้กระดูกขาง
อุ้ย
มันพี่
ลุก
บอตัวผักชูเว้ย
คำซีออกไปเฮือนบิ๊กไง
เอาตังแดงเหรอวะ
นั่นเด้ข้างหลังอยู่
อืม
ล้างตังค์แล้ว
คำซื้อบุขึ้น
กินมันบ่อยู่
กินยังไงเราไปอยู่เนาะ
มันออกไปบ่
กินตอนเรามาอยู่
อืม
เฮือนบิ๊กไง
เอาทางแดงกัน
กินมื้อนั้นเราก็บ่อยู่เนาะ
ออกไปเฮือนมัน
เราไปยามเพื่อนเรา
มันมาเฮือน มันนนเถื่อนเนาะ
มันบ่ได้เมื่อโดน
บ่ได้เมื่อหลายมื้อเลย มาจอบ โอ้บินมาเอิดตาปลามามาเลย
บีบพื้น
นี่บ่
อืม ครับ
อะไร
แต่บ่
หมื่นก็ยังงง
ไปแต่เช้าแล้ว
เฮาเนาะ
ไปเก่า
เออเฮาก็ไปไว้ในแล้วสักแปดกะโมงเพื่อไปหากินเลย
หามันได้หามันได้เวียกกลับมานอนเท่
อืมกลับมาแล้ว
ก็กลับไปแล้วอยากไปนอนป่า
ไปนอนบ่อยู่หวย
บ่ได้เมื่อได้เมื่อเมื่อบานอยู่
มือไม่อีก
มื้อหน้าเนาะกลับมา
อืมกลับมา
มือไปใช่เหรอ
มันจะไปปักซอง กลับมาจากปักซองแล้วมือใหม่เฮาไปขึ้นมาบ้านก่อน
ไม่บอลแหละ ไม่บอลแหละ
ปักซอง สามสาม
ไปเด้
บางเวียง
ไปหาอัน
เขาพาไป
มีคนอยู่ปักซอง
ไปอันนั้นกันแต่ว่าไปถ่าแบบอันนั้นบ่หากินอันบ่นี่แหละ
หากินนั่นแหละ
ไปหากินนี่แหละอยากเข้าป่ากินเข้าป่าไปเอาซะ
เนาะ
ให้เจ้าทินเขาพาไป
แล้ว
เขาเขาพาไป
หากินกินข้าวปลา
ไปตึกเบ็ดอันนั้นเด้ตัวจ่อ ปิดป่าใหญ่สุดเนาะอยู่ว่ะ
เบิดกับอะไรเตรียมไว้
เพิ่นบอกต่อไป มันเตรียมไว้แล้วเบ๊ะ
อืม
เป็นตะมวนลงกันเลย เห็นเราถ่ายลง
คักได้คลิปมัน
แข่งกันเนาะ
เป็นกันอีกละ
อ้าว เขาก็เขียนเข้าเขาก็เขียนเฮา
เฮ้ยไปด่าค่ะ
กูจะอยู่ข้างเขากู
เดี๋ยวพี่
จังบ่ดีทิวเนาะ
บ่เลยบ่เชื่อในซี่มือคือเลย บ้านหน้ามึงเข้าใจบ่บ้านหน้าคำว่าบ้านหน้า
ใส่เบ็ดป้ากูไปเสือมึงแข็งขนาดใครคลิปไปลุกก็ยังไปเสืออยู่ตลาดแล้วก็ไปจะปล่อยใส่นอง ไปหมัดใส่เบ็ดมันไปหมดเปิดวะ
โอ้ยมึงก็จะบอกตียังถ่ายคลิปอยู่
เออกูลืมได้ เอาแม่อะไรบ่เนี่ย
บ่เผ็ดสำนอแจว
แม่
มันพริกตัวจะซื้อมากก็บ่ได้ใส่
กูจะกลัวแฮง
มันเป็นมะพริกอันนั้นบ่แม่นมะพริกขัวสด
อยู่ห้องหลัง
มันหวานมะพริกอันนี้ฮะ
ข้าวป่นอะไร
อ๋อ
ข้าวคั่วใส่เกลือ
ใส่แล้วบ่แซ่บ เอาป่นมา
มีฝนได้พอ
กันแบบปนละเอียด
พริกป่นหมู่เอา
พริกร่วม
เอาลงในนายได้หันโอ้ยลืม
หา นั่นเด้อ หากินซี่โครงน้ำเด้อ
ยังจะแผล
ปุ่นอยู่หันก็ยังสองตอน บ่ทันได้ปี
ดอบเลิกอีก โอ้ยเลิก ยังเลย
มันบ่เด้อปีบ่อน
สอดแจ้ง
มีแต่ว่าหาโมงเช้าพู้นแหล้วกินข้าวเช้าเด้
ดอกสามโมงเลย
สิลุกมาบ่เด้
มันก็ขึ้นช่องหน่วยไปซื้อรถไหน
สักมา
ไล่ขึ้น
ไล่ขึ้น
กิน ให้จับบ่เห็นตอนข้อยกิน
เราจะลงความไปพอดี
มามามาพี่น้องมา บริบอกบริว่าแซ่บ
ขอบลายใหญ่ห่างเลยดึกอย่างเดียวได้
ครับนะ
บ่มีลำแล
บ่าวโยเพิ่น เฮ็ดแจ่วแซ่บหลายมัน
ไปผุดกะโยมาพี่กะโย ตายแล้วโย
ฮับจบนะก่อย
เพิ่นได้กินแซ่บเด้ เมื่อแทงหน้าก็มีแต่บ่าวโยแหล้ว แรงๆมา พอได้แล้วไป
มะนาวให้อำเภอ
คนกบก็จะสิตีกันกิน
มันยังมันมีน้อย
มาพี่น้องขออนุญาตกินก่อนเด้อ
แต่โดน
ฝากไปติดตามนะ
กินช้าเขาอะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้อง
กูไลค์กูซับสไครต์
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
กันได้กินกลมหน้า
มันบ่เห็นกู
คันได้กินกลมหน้าจะมุบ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 
บ่ปากบ่
อืม
เห็นบ่
เห็น